สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับผ
<laughs> มื้อนี้
ม
ฝนตกฟ้าฮ้องกินข้าวอยู่ในร้านนี่แหละจ้า ไปไสก็บ่ได้ดอกจ้า อาหารก็กิน
สวัสดีครับ
อยู่ในร้านเฮานี่ล่ะ
ท่านผู้ชมทางบ้านครับมื้อนี้
จ้า
เฮามี เนื้อเสือบ่คุณแม่
เนื้อเสือ
อ๋อ
จ้า เดี๋ยวน้องเห็นเขาเจ้ากินเบิ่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 นมันเป็นจังไดมันคือเบิ่นดีแท้ซั่นดอก
เนื้อเสือ ก้อยเสือ
บ่
ไอ้ที่เพิ่นมักนี่
นี่ล่ะ
เพิ่นมักก้อยเสือ
จ้า ถ้าเสือแบบนี้มันสิเป็นเสือกรอบจ้ะ
เสือกรอบเสือแซ่บ
เสือกรอบเสือแซ่บจ้ะ มันสิบ่มี พังผืดเนิดเลยจ้ะ
แม่น
เนี่ย ยายน้องเห็นเพิ่นกินก็อยากพอดีกับฝนตกฟ้าฮ้องเขาก็บ่ได้ไปหาแนวอยู่ในกินก็กินของอยู่ในร้านเนาะในห้อยเนาะ
แม่นครับผมแม่น
กินง่ายอยู่ง่ายเด้เฮา
เบิ่งตับมื้อนี้ก็งามงามมื้อนี้
จ้ะ
ตับมื้อนี้ งามครับผมงามครับมื้อนี้
กินง่ายอยู่ง่ายบ่พอไฟอีกต่างหาก <laughs> เอาตอนแบบนี้หรือเอาตอนลูกเต๋าเอาลูกเต๋าก็สิแซ่บอยู่เด้
เอา โลดเอาโลดเอาไปได้ก็ได้ครับผม
บ่
น้ำแรกเอาผมจุด
ก็ สิ ก็บ่ต้องแปลกใจว่าเป็นหยังยายน้องคือมักดิบแต่ขนาดลูกค้ามาก็มีแต่คนกินดิบๆ <laughs> มันแซ่บ <laughs> เอารุ่นนี้ล่ะ ขอลูกเต๋าจากสองตอนนี้เด้อ อยากได้ลูกเต๋า นี่
ผู้ชมทางบ้าน อยากกินก็ ลองซื้อเนื้อเสือมาเบิ่งครับผม ก็ถ้ากันต่างประเทศก็นี่มีหมดเนาะ
ต่างประเทศ มีบ่เนาะเขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้ากินด้านแซ่แหม
แม่น
จ้ะ
เป็นเนื้อแซ่มันก็เลยบ่แซ่บ
เป็นเนื้อแซ่
สู่บ้านเฮาบ่ได้เลย บ้านเฮาได้เนื้อสดๆครับผม
อันนี้เนื้อช่อน
โอ้ผสมหลายเนื้อเลยมื้อเนี่ย
จัดหนักจังหน่อยยายน้องบ่ได้กินข้าวเด้
กินไปพร้อมแล้วครับผม
เอา
ดูไปพร้อม
สิกินก้อยหรือสิกินจุ
กินทั้งสองอย่าง
บ่ เอา ผู้เมีย ซอยผู้ผัวนางจุเอาปานนี้ล่ะจังค่อยเข้ากันอยู่นำกันได้ <laughs> เบิ่งจ้ะเบิ่งตับ อ๋อก็สิให้เป็น บางๆอยู่
สิบ่อิ่มก่อนบ่
ฮะ
สิบ่อิ่มก่อนบ่นะ
ก็อย่าเฝ้ากินอิ่มตัว
มีจูก้าเกียงของแท้
คือสิหิวแห้งเพิ่น
เพราะนั่นเขา
ไปตลาดนัดก็บ่มีแนวมาเฮ็ดมาสู่พี่สู่น้องเมืองดอกจ้าเพราะฝนมันตก แม่ค้าก็หยุด มาเอาแนวมาให้คนแหน่
หมอเหรอ เอาละครับหั่นเรียบร้อยแล้วคุณแม่
หั่นเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวน้องเอาเกลือใส่ก่อน เกลือใส่ ผงนัวใส่จักหน่อยจ้ะ ข้าวคั่วจัดเต็มไปโลด
เอารสจัดๆจังไดคุณแม่
จ้ะ โอ้
แซ่บหรอกขมอมลำเด้อ
ฮะ
ขมอมลำ
อำลำ อำลำ
โอ้สูตรจีนสุดยอดเลย
เพีย อำลำกับอำลำเดี๋ยวขอ คันว่าอำลำใส่หลายบ่ได้
เลือบ่ต้องใส่หลายคุณแม่เอาพอเป็นเรือๆเนื้อเสือมันต้องแข็งๆด้วยคุณแม่ค่อยแซ่บ
อ้าว
ก้อยเนื้อแซ่บๆท่านผู้ชมทางบ้าน
ฝนตกฟ้าฮ้องตก นำกันมา3 มื้อ ติดกันฮอดบ่ได้ไปหาแนวอยู่แนวกินมาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง
อยู่ใต้ฟ้าไปกลัวอะไรกับฝน
มันบ่มีของขายนี่แล้วก็กินของอยู่ในร้านเท่านี้ล่ะจ้ะเนาะโอ้โหเบิ่งว่าเบิ่ง
นี่แหละแนวแซ่บนี่แหละแนวแซ่บ
เดี๋ยวต้องขอ จักคำก่อนเถอะ ซิมก่อน
ยังไง พอดียัง
อีกจักหน่อยกัน ขม เข้มได้เผ็ดได้ นัวได้ อ่ะ ใส่เครื่องหลายๆมันจึงหอม ใบมะกรูดใส่หลายๆเห็ดก้อย
บ่ต้องประหยัดเครื่องมันบ่
จ้า อ่ะสุดยอดแล้วจ้า
เรียบร้อยแล้วคุณแม่
เรียบร้อยจ้า
โอ้ โอ้ โอ้ย แซ่บนำกันครับผม
ซ้ำนี่ก็แล้วแรงแล้วสองคนตายาย
กินไม่ยากนะครับผมสองคนตายายนี่กินไม่ยากเลยครับผม
<laughs>
ได้เวลากินแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับผม
จัดผ้า เบิ้งผักติ๋ว น้องวันใจดีเพิ่นเอาให้มื้อเช้านี่กับยอดบักกอกเพิ่นเอามาจากบ้านพะนะ
มีหลากหลายผักมื้อนี้ครับ
จ้า <laughs> จ้าโอ้ยไป
หลากหลายครับ ลองข้อลองข้อ ผักกาดเฮียน
โอ้
เอามาทั้งพี่เอามาทั้งพี่
แน่
เอามาทั้งพี่ แนวลองข้อแนวลองข้อ
แนวลองคอ พ่อสิได้กิน มาจ้ะ
จำเจ้าผม มันผมมาพ่อคือ
ขนาดตาเรามากินผู้เดียวแล้วเบิ่นสอง มิแต่จานพิเศษ <laughs> มันคักเนาะ ลองผสมกัน
จับ มัน
ผักกาดขาว หน่อยเข้ากันคัก สนเจียวบ่
ผมเยอะ นี่อย่าง
โอ้ มาหอยมันมักประกาศขึ้น
บีบ่ กรอบ
กรอบ บ่ขม
เออ
บัดปิ้งไฟมันก็ขม FC อยู่บ้านเพิ่น <coughs> คอมเมนต์มาว่ายายนง อยู่บ้านเฮาบ่มี กินเด้บ่พอเด้เนื้อเสือว่าซั่นว่า เห็นยายนงกินอยากนำว่าซั่น
โอ้ ครับ
มาเด้อมาเด้อ เอิ้นทุกคนทุกคนล่ะจ้ะ
อันนี้ หมากอันนั้น ลิ้นฟ้า แจ่มลิ้นฟ้า
ตอนนี้ต้องหาผักมะระอยู่ มา
อืม อืม
พอแล้ว
พอ
พอ
โอ้ สุดยอดครับ
มันปิ้งเลยยายน้องกินบ่ค่อยได้ มันเผ็ด ผักลิ้นฟ้า
บางคนก็เอิ้นลิ้นไหม้เนาะ
แม่น
บางบ้านก็เอิ้นลิ้นฟ้า
ภาคกลางเพิ่นเอิ้นเพกาบ่อ๋อ
มาเพกา
เพ
เพกา
ยังมากอกกัน อันนี้ก็หยอดผักติ๋วตัวนี้ว่ามันหยอดมะกอก
สุดยอด เขานะ เขาจังนะคุณแม่
โอ้ กินมาหันเอาน้องไปเล่นวัดเด้อ
แม่น มัน มีหม่องเล่นอยู่หรอวัด คือตะกี้อยู่บ่
ผู้สาวเพิ่นพาว่า กินบ่หันเอาน้องไปเล่นวัดว่าซั่น
โอ้เผ็ดเนาะ ต้องเผ็ดต้องแซ่บ
ใส่ยอด ผักติ๋วนี่อำลำไปพร้อมอีก
เผ็ดบ่เผ็ดยังเผ็ดบักลิ้นไหม โอ้โห
นี่ขนาดบ่เผาเลย
โอ้โห โอ้ ลิ้นใหม่มันเป็นได้ครับ
มันฮ้อน บ่หาแต่ได้ซดน้ำยาก
โอ้โหแต่คนตัดเด็ก
ได้น้ำย่อยแล้ว <coughs> ยายนงกินข้าวแซ่บแซ่บ เป็นไงแซ่บปะ
สุดยอด
<laughs> สุดยอด
โอ้โห เฮ้ยมึงลิ้นใหม่ไหม
กิน
กัดสองคำ
เสือ รุ่นนี้ล่ะ บ่หนึบ บ่เหนียว น้องบอกกอกกันนะ นี่ฝาดปอต้นนี่ บางต้นก็ฝาด ต้มอ้วยหวย <laughs> เข้ากันดี กับขมอำลำ
ปาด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 พี่น้องเลย เป็นนั่งไห้อยู่นี่ ป่วย
คือบอกว่าเอาเผ็ดๆว่ะ
อันน้ำเผ็ดมันเสียบเลย แต่น้ำกินแล้วมันเผ็ด อันเผ็ดมันย้อนมากันเนี่ย โอ้ย มันถือว่าไฟแน่ๆแล้วกินบักอันลิ้นฟ้าไปเนี่ย ว่าแม่นอัน หูสิลูก
มันฮ้อน
แม่น โอ้ แจงวะเลย
มันเป็นอึมครึมอึมครึมพ่อได้กินก้อย
แม่น
กับบัก กัน บักลิ้นใหม่ ซวงเลยโล่งเลย <laughs>
สวงวะเลยครับผม โอ้โห
อากาศเป็นแบบนี้3
เจอไปเนี่ย
มื้อแล้ว ต้องจัดหนักจังหน่อย
ธรรมดาหน้าว่ะหน้าเพิ่นมันกระตกตัวเนาะ อ๋อ ปาด สู่ท้องว่าเลย แต่เขาก็เบิดกระติบนึงจ้ะ เขาก็เลย โอ้ ยิ้มยัง คนนี้ห้องเครื่องใหญ่เลยเนี่ย กินหลายครับ
มันแซ่บเนาะ เดี๋ยวน้อง จะไปเฮ็ดใส่ขอดแล้วก็จะกินต่ออยู่ มื้ออื่นเมนูหลาย แซ่บก็แซ่บ
ฝากเก็บไว้นะ
มันยังมีรอบดึกอยู่ แซ่บอุบัติอุบัติ น้ำมันไม่บ่
อ๋อน้ำ กำเปื่อย
กินไม่ได้
เดี๋ยวน้ำให้ อะไรครับผม
ก็ขอบคุณขอบคุณนะจ๊ะเด้อที่เขามาติดตาม
เดี๋ยวค่อยกินน้ำให้เรา
มาชม ไอ้ของนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ
ครับผม
ยายนงกับนายฮ้อยก็ดีใจหลายจ้ะ
ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับคนที่ติดตามเนาะ
ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเด้อ จ้า
ผู้ที่ท่านใดเข้ามาติดตามก็ติดตามกันนะครับผม
ก็ฝากนำนะจ้า
ครับผม ลูกหลาน
สำหรับมื้อนี้ก็
คนทุกข์คนยากบ้านเฮา
จ้า
ซอยอุดหนุนกันจักหน่อยครับผม
จ้า สำหรับมื้อนี้ก็ ขอ นี่ก็เด้อจ้ะเด้อ
ขอตัวกันครับผม
ขอตัวกันจ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับเอากิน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 ไป โอ้ย
โอ้มื้ออื่นออเดอร์ยายน้องหลายเด้อ
จับไปก็
นั่งเฮ็ดอยู่ผู้เดียวสินี่แล้วง่ายบ่ ให้นายฮ้อยไปจัดการทางอื่น